อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาต่อนะคะในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวโรงเรียนและชุมชน การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวนะคะ ใช้พื้นที่ว่างภายในบริเวณบ้านให้เกิดประโยชน์ อย่างเช่นการปลูกผักสวนครัวเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้เพื่อบริโภคภายในครอบครัวก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว และเมื่อมีปริมาณมากก็สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว ข้อสองนะคะ เน้นความพออยู่พอกินพอใช้ เพื่อไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย มีความขยันและรู้จักวางแผนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม โดยจัดทำบัญชีครัวเรือน สาม ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและให้เกิดประโยชน์มากที่สุดอย่างเช่น ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานในบ้านของเรา ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ นำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วมาดัดแปลงเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็ข้อสี่ ประกอบอาชีพด้วยความสุจริตนะคะ ใช้สติปัญญาและมีความรอบคอบในการดำรงชีวิต ต่อไปนะคะ มาดูการประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนของเรา โรงเรียนเป็นสังคมที่คนจากหลากหลายครอบครัวมาอยู่รวมกัน ดังนั้นนักเรียนต้องมีความยับยั้งชั่งใจ ไม่ทำสิ่งใดๆตามใจตนเอง หรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น รู้จักความพอประมาณในการใช้ทรัพยากรของโรงเรียน และควรคำนึงถึงการใช้ประโยชน์ของผู้อื่นด้วย อย่างเช่น เมื่อนักเรียนยืมหนังสือจากห้องสมุด ควรรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี ไม่ให้ชำรุดเสียหาย เนื่องจากหนังสือดังกล่าวไม่ใช่ของส่วนตัวของนักเรียน และไม่ควรนำมาเป็นของตนเอง ซึ่งจะทำให้นักเรียนคนอื่นๆไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือ เป็นการสร้างความเดือดร้อน ให้โรงเรียนต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อหนังสือมาใหม่ รวมทั้งนักเรียนคนอื่นที่ต้องการใช้หนังสือเล่มนั้นก็จะได้รับความเดือดร้อน เพราะไม่มีหนังสืออ่าน ในกรณีที่นักเรียนเปิดไฟเปิดพัดลมในห้องเรียน เมื่อเลิกใช้งานแล้วควรปิดไฟและปิดพัดลมทุกครั้งนะคะ ไม่ต้องให้ครูมาบอก ซึ่งจะช่วยให้โรงเรียนประหยัดค่าไฟฟ้าและช่วยลดความสึกหรอของเครื่องใช้ดังกล่าว ทำให้มีการมีอายุการใช้งานนานขึ้น โดยโรงเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อหามาใหม่ โดยไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ข้อสาม ต่อไปการประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชนมีเป้าหมายเพื่อให้คนในชุมชนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ ดูแลรักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ซึ่งจะเห็นได้จากการที่แต่ละชุมชนต่างใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนอย่างสร้างสรรค์และผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาจำหน่าย ทำให้ชุมชนได้รับการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ อีกทั้งยังเป็นการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนได้ดียิ่งขึ้น การผลิตสินค้าและบริการในชุมชนอ่าเหมือนเหมือนที่คุณครูได้กล่าวมาแล้วนะคะ นักเรียนเห็นในชุมชนของตนเองไหมคะ มีอะไรเป็นสินค้าที่ชุมชนผลิตเองบ้างไหมคะ แน่นอนค่ะว่ามีใช่ไหมคะ อย่างเช่นการทำมัตตบะของชุมชนปูยุทธของเรานะคะ ชุมชนปูยุทธนะคะ มีเศรษฐกิจที่มั่นคงนะคะ ใช่ไหม อ่า มีการค้าขายผู้คนอาศัยอยู่ได้โดยไม่พึ่งพา คนอื่นใช่ไหมคะ พึ่งพาตนเองขายของซื้อของได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ผลิตภัณฑ์จาก กะลามะพร้าวบ้านบ้านควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคะ เขาเอาเปลือกมะพร้าวกะลามะพร้าวนะคะ มาสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ สร้างรายได้ให้กับชุมชนของเขาใช่ไหมคะ ชุมชนท่องเที่ยวที่ครูยกตัวอย่างคือชุมชนของแม่กำปองที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมอ่าเป็นชุมชนที่มีสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ลำธารน้ำตกนักท่องเที่ยวสามารถสำรวจธรรมชาติหรือว่าเยี่ยมชนเยี่ยมชมและศึกษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนได้ มีสินค้าท้องถิ่น มีกาแฟอาราบิก้า หมอนสมุนไพร ใบชา จำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว มีที่พักโฮมสเตย์ใช่ไหม ที่ให้บริการแก่นักท่องเที่ยว โดยคนในในชุมชนเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติผ่านกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นการปลูกต้นไม้นะคะ การให้บริการด้านการท่องเที่ยวของชุมชน แสดงให้เห็นถึงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะคะ จะเห็นได้ว่าการนำหลักเศรษฐการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนมาประยุกต์ใช้ในระดับครอบครัวและชุมชน เป็นการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญเติบโต เพราะการดำเนินการต่างๆตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงช่วยให้มีการนำทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนและนำในประเทศมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม เป็นการประหยัดรายจ่ายของประเทศในการสั่งซื้อสินค้าหรือทรัพยากรจากต่างประเทศนะคะ อีกทั้งประชาชนในประเทศก็จะหันมาบริโภคสินค้าที่ผลิตขึ้นภายในประเทศ เพื่อให้มีเงินหมุนเวียนภายในประเทศ ส่งผลให้เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้ต่อไป ส่วนใบงานวันนี้ไม่มีนะคะ ให้นักเรียนลองทบทวนใบงานของสัปดาห์ ที่ผ่านมานะคะ ว่าเราทำถูกไหมนะคะ แก้ได้แล้วก็ส่งมาให้ครูใหม่ได้นะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์